สวัสดีจ้า มาเข้าครัวกับแม่ผึ้งนะคะ วันนี้มีเมนูข้าวต้มไก่ฉีก สูตรง่ายๆ หอมอร่อยพร้อมเสิร์ฟยามเช้าจ้า ก่อนชมฝากกดติดตามครัวแม่ผึ้งด้วยนะคะ อันดับแรกเราก็มาเริ่มทำน้ำซุปไก่แบบง่ายๆ แล้วก็หอมอร่อยกันเลย สูตรตามนี้เลยนะคะ แม่ผึ้งจัดไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของไก่แนะนำให้เป็นอกไก่นะคะ เพราะว่าเวลาต้มแล้วนำมาฉีกเป็นเส้นๆได้ง่าย เลาะเอากระดูกออกก่อนนำไปต้มนะจ๊ะ ใส่เครื่องปรุงตามสูตรที่แม่ผึ้งจัดไว้ให้แบบง่ายๆ รับรองว่าหอมอร่อยเข้มข้นเลยจ้ะ ในการต้มน้ำซุปไก่แม่ผึ้งจะใช้ไฟอ่อน เพื่อที่จะให้ความหวานของไก่นะคะออกมาทำให้น้ำซุปมีความอร่อย ค่อยๆช้อนฟองออกจ้ะ จะได้น้ำซุปไก่ที่มีความใสน่าทาน แม่ผึ้งต้มไปประมาณ 20 นาทีก็จะได้ไก่ที่สุกพอดี แล้วก็น้ำซุปที่พร้อมสำหรับทำข้าวต้มแล้วจ้ะ ต่อมาเราก็มาเตรียมส่วนผสมอื่นๆสำหรับทำข้าวต้ม อันดับแรกแม่ผึ้งจะเจียวกระเทียมก่อนนะคะ ใช้กระเทียมสับประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ เจียวให้หอมเหลืองเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะนำไปโรยข้าวต้มนะคะ ก่อนรับประทานเพิ่มความหอมอร่อยจ้ะ ในการเจียวกระเทียมก็ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ ค่อยๆเจียวไปเรื่อยๆ แค่ให้กระเทียมเป็นสีเหลืองอ่อนก็สามารถที่จะนำมาพักไว้แล้วนะคะ เมื่อเนื้อไก่สุกได้ที่ก็นำขึ้นมาพักนะคะ ให้เย็น แล้วก็นำไปฉีกเป็นเส้นๆ โรยด้วยกระเทียมเจียวหอมๆแบบนี้ค่ะ น่าทานที่สุดเลย ไก่ฉีกนะคะ นุ่มหอมแสนอร่อย เราจะนำไปโรยบนข้าวต้มก่อนที่จะเสิร์ฟจ้า น้ำซุปใสๆ หอมกลิ่นกระเทียมพริกไทยรากผักชี แม่ผึ้งนำแครอทค่ะ ใส่ลงไปได้เลย เพื่อเพิ่มสีสันข้าวต้มของเรานะคะ ให้ดูน่ารับประทาน เมื่อน้ำซุปเดือดเราก็นำข้าวสวยค่ะ ที่จัดเตรียมไว้ วันนี้แม่ผึ้งทำสำหรับทาน2ท่านนะคะ เคล็ดลับง่ายๆที่ทำให้ข้าวต้มนะคะ มีเม็ดข้าวที่สวยแล้วก็ดูน่าทานไม่เละเกินไปก็คือ ต้มไม่ต้องนานค่ะ พอเดือดก็สามารถที่จะตักเสิร์ฟใส่จานได้เลย โรยหน้าด้วยไก่ฉีก หอมๆน่าทานมากๆเลยจ้ะ เพิ่มความอร่อยด้วยกระเทียมเจียวหอมๆกรอบๆโรยด้วยพริกไทย แล้วก็ต้นหอมผักชีจ้า เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูข้าวต้มไก่ฉีกแบบง่ายๆ น่าทานสไตล์ครัวแม่ผึ้ง ใครๆก็ทำได้นะคะ ถ้าท่านชอบคลิปการทำอาหารแบบง่ายๆ พร้อมสาระดีๆ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามครัวแม่ผึ้ง และมาแบ่งปันเมนูอาหารอร่อยๆด้วยกันค่ะ